กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพงษ์ภูธร Channel ในวันที่ 26 ธันวาคม 2564เนาะครับเนาะ มื้อนี้พงษ์ภูธรจะมาตามเลขความฝันของคุณตาเนาะครับเนาะคุณตาฝันแม่นเนาะครับ จากงวดที่ผ่านมาคุณตาก็เฉียดแต้มเดียวเนาะครับท่านผู้ชม คุณตาฝันว่าได้จับปลา3ตัวเนาะครับเนาะใส่กางเกงแต่ว่าคุณตาตีเป็น73เนาะครับเนาะ กะ ผิดแต้มเดียวเนาะครับเนาะ คันตีเป็น83ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมปลาเป็น8แต่ว่าคุณตาตีเป็น7เป็นก็เลยออก83นะครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางความฝันของคุณตางวดนี้เนาะครับเนาะ จะมาถามคุณตาว่าคุณตาฝันไปเนาะครับได้ตัวใดไป มีตัวดีตัวเด็ดไปเนาะครับท่านผู้ชม ครับกราบสวัสดีครับคุณตา ฝันไหมครับคุณตา
ฝันแล้ว
ฝันแล้วบ่
ฝันว่าโทรศัพท์หน้าปัดมันออก
อ๋อโทรศัพท์ที่คุณตาใช้อยู่นี่บ่
ใส่อยู่นี่ล่ะ
แล้วมันหลุดจั่งใดครับ
มันลดเงื่องเพื่อเวอออก
โอ้ปุ่มกด
ปุ่มกดอัน
โอ้ โทรศัพท์คุณตายังเป็นรุ่นเก่าอยู่เนาะครับเนาะรุ่นกดปุ่มเนาะครับเนาะ
รุ่นเก่า
ครับ แล้วทีนี้อั่น คุณตาตีเป็นจั่งใดครับตีเป็นเลขใด
เอาอันเลขเบอร์มันน่ะ
โอ้เลขเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบ่ครับ
สามตัวเป็นเลขท้ายสามตัวมันเป็น 919
เลขท้าย3ตัว 919โอ้ งามงามอยู่ครับ919 919คุณตาจัดไว้แล้วบ่ครับนี่
จัดไว้แล้ว
<laughs> จัดไว้แล้ว <laughs> มาถามคุณตาทราบว่าเนาะคุณตาลักจัดแล้วว่ามันเต็มแล้วบ่ครับคุณตา
ไปถามเขาเขาก็พาเต็มน้ำอยู่ได้ล่ะนี่
คุณตามาบ่ทันคุณตาเนาะครับเนาะคุณตาฝันหลายมื้อแล้วเนาะครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่หลายมือแล้วแต่ต่องวดหมดละ
ตัวใดก่อครับย้ำให้กันนะครับ
919
919
ไปซื้อ91ก็บ่ได้19ก็บ่ได้เลยเอา0ใส่ตัวหนึ่ง
คุณตาเอา0ใส่
0919
091อ๋อ วันนี้คุณตาสิบ่จวด3ตัวซะบ่ครับ
จุดยังดีแล้ว
ใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ ก็ หลังจากซื้อแล้วคุณตานี่ได้ฝันอิหยังอีกบ่ครับ
ฝันว่าได้เก็บเห็ด
อ๋อได้เก็บเห็ด
ก็บ่มีคนมาแย่งเด้ว่า
บ่มีคนมาแย่ง
นั่งเก็บอยู่เป็นเห็ดงามงามดอกขึ้นใหม่ๆเนี่ย
อ๋อ
กำลังติจูมบ่ทันบานจักดอกเก็บบ่ได้คู่น้อยหนึ่ง นั่งเก็บบ่พอแล้วเมียบนอนเก็บเอาอีก
โอ้เมียบเก็บพร้อมโอ้ได้คักได้แน่ได้เป็นคุเลยบ่ครับ
<laughs> เมียบเก็บอีก เต็มคู่
มันเรียกคุณตาเข้าแล้วบ่น้อนี่เนาะ ครับก็มีเสียงรถเนาะครับเนาะบ้านคุณตาก็อยู่ติดถนนเนาะครับท่านผู้ชม ก็มาขอแนวทางจากคุณตาเนาะ เพื่อจะเป็นโชคเป็นลาภมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะครับเนาะให้ ถูกหวย ในช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะ ครับสำหรับแนวทางคุณตาก็ซื้อ 091เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม 9119ก็มาตามแนวทางเนาะครับเนาะ ขอบคุณคุณตาหลายนะครับเด้อที่ให้แนวทางความฝัน กะ แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับสำหรับคุณตาเนี่ยก็ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชม ฝันแม่นเนาะครับเนาะกะพิจารณานะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะครับท่านผู้ชม คุณตาถือโชว์ตัวเลขนิดจังหน่อยเนาะครับเนาะ จับสองมือคุณตา ครับ นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวความฝันของคุณตาเนาะครับเนาะกะ1919เนาะครับเนาะ
919เนาะ
919คุณตาก็จับไปเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่า คุณตาก็จับทั้ง3ตัวเนาะครับท่านผู้ชม3ตัว2ตัว สำหรับแนวทางลอตเตอรี่นะครับเด้อท่านผู้ชม นำมาฝาก FC แฟนช่องเพื่อจะมีโชคเนาะครับเนาะ อาจจะเป็น งวดส่งท้ายอาจจะมีโชคนะครับเนาะคุณตาอาจจะให้โชคงวด30 ธันวาคม 2564เนาะครับท่านผู้ชม ให้มีเงิน ฉลองปีใหม่มีเงินทำบุญเนาะครับเนาะมีเงินใส่ในครอบครัว คุณตาก็ว่าคุณตาฝันแม่นฝัน ได้เฮ็ดได้หยังก็คือว่าสิเข้าเนาะครับท่านผู้ชมงวดนี้
ว่ามันสิเข้าละงวดนี้
เข้า คุณตาว่าสิเอาให้เจ้ามือหงายขี้ซี่ครับงวดนี้ <laughs> งวดที่ผ่านมาคุณตาก็หงายขี้ซี่เนาะครับหลังจากหวยออก83คุณตาซื้อ73เฉียดแต้มหนึ่ง คุณตาก็นั่งลุ้นยังหงายขี้ซี่ปางงางนะครับท่านผู้ชม <laughs> สำหรับงวดนี้คุณตาสิแก้มือขึ้นเนาะครับ
เราจะมือลงงวด
เอาเจ้ามือหงายนะครับงวดนี้เนาะ ครับสำหรับแนวทางนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร Channel ขอให้ถูกหวยร่ำรวยทุกคนนะครับเด้อ ตัวเลขตัวเบอร์อาจจะเข้าจะรวดได้แล้วครับท่านผู้ชมมาว่ากันเนาะครับเนาะนี่เป็นเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ